สามสองหนึ่งเอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชม นี่คือเกมที่เกมที่สี่
ดีครับ
แต่เกมที่แล้วไม่ได้อัด
เราจะเล่นกันทั้งหมดร้อยตานะฮะ
Located a bomb.
ไม่กูยังไม่ทำเหี้ยเลย
จะเล่นหนึ่งร้อยตาภายในวันเดียว
Location.
ไปในหนึ่งวัน
ใช่ครับ
ฟินมึงจะเล่นกลิ่นล็อกทำไมวะ มันอ้วนเหี้ย
เอาก็เพราะมันอ้วนไง คนอ้วนมีสิทธิ์ไหมคะ
ทำไมกูต้องถืออันนี้วะ ไม่อยากถือเลย
เชี่ยวหัวออกไปดิ เอ้า เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ยเยอะมาก
Defuser is no longer in possession.
ฟิน มันเจ็บมาก one shot one shot เฮ้ย มันสองตัวมันซ้อนกันอยู่ อย่า peek อย่า peek
Now secure.
เย้นี่คือ peek ไง คืออีโก้ peek จัด
โกพีกอะไรวะ
โอ้ยตัวนี้มัน
ช่วยไหวปะน่ะ
เฮ้ย ลูกโม่สไนเหรอวะ ตัวแม่งเฟี้ยวจัด อ้าว
Friendly, last operator standing.
นี่แหลกจังวะเท่
กูเห็นมึงกระตุกมากเลยเนี่ย
โอ้ย เออดีรออะไรอะ
เนี่ย ขวาใกล้ตัวหนึ่งอะ ขวาพีก็แหละ รอเลย สาม สอง หนึ่ง มา ปิดบนหัวมึง เอ้ย เฮียอะไรวะน่ะ
โอ้
Been eliminated.
ไอ้เหี้ย
ก็โหมันบังอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ
กูบอกตัวมันอ้วน
ก็ว่ายิงยิงอยู่แล้วมันหายไปไหนวะ ต้องเอาปืนที่ไฟเลทเยอะๆแล้ว โอ้ยคิดไม่ออก เอานี่แล้วกัน
ไฟเลทเยอะๆ ก็ตัวที่มันใช้ เอส เอ็ม จี อ่ะ
Friendly drone deployed. Op four is reinforcing its location.
มันมันดันเน็ตให้สามารถโหลดเกมหนึ่งเมกต่อหนึ่งวิได้แต่มันไม่สามารถทำให้ ping ต่ำกว่าเจ็ดสิบได้หรือว่า ping นิ่งได้เพราะว่าอะไรวะ หรือมันเป็นที่เซิ ร์ฟเกมวะ
Ten seconds to go.
ไม่จะเกี่ยวที่เกมด้วยบอก ระดับมัน
Five seconds to go.
เพราะว่าตอนนี้ ping มันก็นิ่งที่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบไม่ไม่
โอ้ยเฮียโดนกูไปแล้ว
อุ้ยมีไมโครนะเว้ย
ไมสโตรแล้วไงไมสใจแล้วกัน
อะไรนะ เอาดิมาดิ
มีรูไหนที่กูฟิวได้บ้าง เฮ้ยมึงใจเย็น
One Op four remaining.
โอ้กูยังไม่ทันได้ใช้
เฮ้ย
skill ตัวเองเลย
โคตรเก่งอ่ะแต่ละองค์อ่ะ
โอ้ดูดูมันแม่นจัด
เพราะว่ามีมีมีตัวเปิดที่ดีไงมีตัวเปิดที่ดี
ไม่ไม่แม่งกะ คลิปนี้จบไวเหรอวะแม่งแย่แล้ววะ เพราะเราเก่งเกิน
โว้ยเหมือนมันจะนานให้อ่ะมันเล่นกี่ราวเอง
ฟินหยิบ sentry มาฟิน
อะไรนะ
ตัวตัวโง่ๆไอ้เหี้ยตัวที่ไม่มี skill อะไรเลยเนี่ย
โอ้ยมันก็คือ recruit อะเช่
เล่นอะไรดีวะเล่นขับขันแล้วกัน เฮ้ยไม่อะ เล่น Bandit ข้าวราดแกง
เอาแล้วคุณให้ผมหยิบ sentry มาเพื่อ
กูหลอก
Be ready to engage Op four.
อุ้ยไม่ได้ปืนมันโหดอยู่
อ้าว Bandit มันยังอันนี้ทีละหนึ่ง reinforce อยู่เหรอวะกูรู้มันอันเดียวแล้วมันครอบคลุม เฮ้ยมันเป็นที่อะไรมัน
Ten seconds left. Five seconds and counting. Op four has located a bomb.
เฮ้ยมันมาแล้วเหรอ ก่อนตายขอติดกล้องก่อนเหรอวะ
เป็นมึงมึงอย่าอย่าเล่นเยอะ
โทษ
มึงมึงวางมึงวางหนามอะไรของมึงเนี่ย
คนกลัวตายอ่ะพี่คนเราก็ต้องรักชีวิตไว้ก่อน
ใครมันจะขึ้นมาเหยียบให้มึง
<laughs> คนเราก็ต้องรักชีวิตไว้ก่อนวะ เอา
เฮ้ยมันเจาะแล้วตรงกูเนี่ย
อุ้ย อย่าไปกลัว
มันเจาะแล้ว
อย่าไปกลัวไม่ใช่อย่าอย่าอย่ามานี่ไม่ใช่เดี๋ยวมันเห็น
เฮ้ยมันมี ฟินแย่แล้ว
เดี๋ยวมันเห็น
ฟินมึง กูยังไม่ทันพูดเฮ้ยมันอยู่ข้างนอกสองตัวเลยโอ้กูบอกช้าไป
Defuser activated.
กระสุนหมดอะเพื่อน กระสุนหมด
Friendly, last operator standing.
อุ้ยอุ้ยแต่หัว ผมไม่ถึงด้วย
วายยิงไม่ได้วาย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 อืมอืม
ทำไมมันต้องเอาลูกซองมาวะ
ไป
Mission failed. All friendly.
วิจิวเลย
อุ้ยโอ้โหเรื่องมันเหลือหนึ่ง
เอ้ยกูศูนย์คิวเอี้ยคลิปนี้ไม่ลง
น่าจะอยาก โอ้ยโอ้ยต้องลงที่ เอาเช่นถ้าราวนี้เก็บสามตัวก็ขึ้นมาหัวตารางแล้ว
พูดเหมือนมันง่ายอะไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วมันยากเออนี่ยังไง คำว่าเอาคำจ้า
มันก็ไม่ยากเกินความสามารถกูหรอก
เฮ้ยกดผิดตัวกดผิดตัว
แต่แบบ มอสซี่ไง
เฮ้ยกดผิดตัวอีกแล้วโอ้
ทำไมอีหล่ามันไม่ดีตรงไหน skill มันออกจะมีประโยชน์หรือเปล่า
แล้วอีหล่า ไม่ ปืนมันยิงยากปืนมัน ยิงยาก
Be ready to engage Op four.
นี่แม่งกูตกใจหมด
ปืนมันดีดกูมากอะ
Ten seconds left. Five seconds. Bomb located by Op four.
โอ้ยนี่โดนกู เหี้ยนี่ยิงโดนกูซะแล้ว
เฮ้ยเจระวังนะมุมนี้มันน่ากลัวเกินไป
โอ้ยเฮีย
อยู่ไหน
ดูหน้ากูเนี่ยออนปิง
เออไม่เป็นไร ไปไปเดินเทนดูอีกที มุมนี้โคตรมุมนี้โคตรก๊อตเลยว่ะ พี่กลัว
มึงจะกลัวทำไม มึงตายแน่
เออกลัวได้ยัง กลัวได้ยัง
เพื่อนล็อกไว้อยู่เนี่ย
เปิดล็อกไม่ได้แปลว่าเราจะรอดนะเว้ย
ฟินมึงมึงล็อกขวาไว้
นี่เหรอ
เออ
ขาวๆนั่นคือสโมกหรืออะไรอ่ะ
มัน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 เป็นเหล็กไอ้เหี้ย
อ๋อ
On ping ตัวหนึ่งบันไดบันได ยิงกล้องกูแตกไปแล้วไอ้เหี้ย เข้ามาแล้วบิด บิดเข้ามาแล้วฟิน
อยู่ไหน
อยู่กับเพื่อนน่ะ อยู่กับวิจิว
อ๋อโอเค
ไม่เข้ามาหรอกกูล้อเล่น
อ้าวพิจิ้วมันอยู่ข้างนอก ไอ้เชี่ย
โอเคเพื่อนแพ้โอ้ยได้ได้ได้
Op four, last operator.
defuse ได้ defuse defuser อยู่กับเราแค่นี้ก็ชนะแล้ว
เพื่อนอยู่ไหนอ๋อโอเค
มันมีแค่ปืนพกมึงกลัวอะไร ขวาขวา
เห็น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 
เนี่ยอันนี้คือไม่รู้ไง มันมาซ้ายแล้วเนี่ย อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน วิ่งซ้ายออกไป
Time expires in ten seconds. Five seconds to go.
ไอ้เหี้ยฟิน ไอ้เหี้ยฟิน
โอ้ย
Time limit reached.
โอ้แล้วดูชื่อมันดิ ชื่อแม่งแบบ ชื่อแม่งมั่วชิบหาย ฟินกูยังศูนย์คิวอยู่เลย
ไม่เป็นไรเจ้ได้เก็บสามก็ที่เหมือนพลังนะเว้ย
สับ
ไม่คือถ้ามีคนจะชนะก็ต้องมีคนที่จะเสียสละ
เอ้า
เอ้านี่ไง
ทีมมันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ แต่มันไปกันเยอะมากเลย
เล่นอะไรดีวะ แม่งคิดไม่ออกเลยวะ เล่นคาปิเตาแม่ง
ไอ้เจ้ใส่กิฟตั้ง ใส่ใส่กิฟตั้งไหมกิฟกิฟสามเหลี่ยมมันไม่ได้ซูมเร็วเหมือนแต่ก่อนแล้ว
เล่นคาปิเตาแม่ง เล่นนิกฟิวรี่
คาปิตาคาปิตา
Friendly drone deployed. Op four is reinforcing its location.
เรามีแค่สามเองอะแสดงว่าเราจะแย่งคิวกันแค่สามคนอะชิลเลยดิ
โอ้เฮียทำเฮียอะไรวะเนี่ย
แบ่งแบ่งกันยิงแล้วกัน อย่าแย่งกันยิงก็พอเพราะว่าคนหนึ่ง แบ่งกันแค่สามหารสามแหละ
Ten seconds to insertion.
จะได้ไม่ต้องแย่งกันว่าเอ้ยผมอยากยิงพี่พี่ผมขอพี่
Five seconds.
แม่งมันมี castle หรือเปล่าวะ มันใช่ castle หรือเปล่าวะ
Proceed to bomb's
เฮ้ย
ใช่ปะ
location.
ทำไมต้องพูดสองรอบวะ
วะ วะใช่ปะวะ
พูดสองรอบเพื่อ
ใช่ปะวะ
ไอ้เจ๊หยุด ดีวะหยุดดีวะเฮ้ย
คือเรามีแค่นี้เว้ยเราก็ไปด้วยกัน
สวัสดีครับ
โอ้ป่าก็ไม่เข้า
คนมันน้อยเกินกว่าจะเล่น safe safe เว้ยเราต้องเล่น aggressive ไปลุย
ไปลุย
ตายก็ตาย ตายก็ตาย
กูว่าตายจริง
ไม่ตายหรอก ก็แต่ทางลงอยู่ไหนวะ
<laughs> แค่นี้ก็ตายแล้วเนี่ย
ทางลงอยู่ไหนวะ
อ้าวแล้วอยู่ไหนอะตอนเนี้ย มึงจะพังกำแพงเพื่อ
อ๋อนี่ทางลง เช่รถเล่นโดนดิเช่เล่นโดนเล่นโดนเล่นโดนให้หน่อย
มีตัวข้างหลังอะดิดูหลังไว้แล้วกัน
มีมีไม่มีดูหลังให้ดูหลัง
มีไม้โซตัวนึง เคลียร์เคลียร์
โอ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราอยู่หลังด้วยเดิน
มันยิงโดนกูแตกไอ้เหี้ย ปิดหลังมา
สวย แล้วเพื่อนมันดูยังไงวะ
เราไปเล่นที่ไหนได้บ้างที่ไม่ตรงเนี้ย หรือว่ามีทางเดียวอะ
อืมไม่รู้ไม่รู้ มันไม่มีสองทางนะไม่น่าจะมีมากกว่าหนึ่งทาง
โอ้มุม
ต้องวัดคมกับมันแล้วก็ตัดมันให้ได้เยอะที่สุด
Fifteen seconds remaining.
เฮ้ย
สิบห้าวิแล้วเหรอ
โอ้โหไม่เห็นเวลา
Ten seconds left. Five seconds.
โอ้ยจุบปุ๊บปุ๊บแผ่นโอ้แผ่น
โอ้ย ไม่นะ
You're out of time.
เมื่อกี้มันไม่ใช่ไซส์เหรอวะทำไมกูกดแผ่นไม่ติด
ไหน ไอ้เชี่ย เชี่ยเราแพ้
กูหนึ่งคิวไอ้เหี้ย
เราแพ้
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้